กูเปิดโปรใส่โจ๊ก
ไม่ลีลาว่ะ
น่าจะใช่มั้งไม่รู้เหมือนกัน
โจ๊กตายโจ๊กตาย
โอ้เจ็บ
เอ้าทำไมรถไวจังอ่ะ
ไอสัตว์
เยอะมาก
ตาเบิร์ด
ถึงปีหรอ
ตีม ก็กราบสวัสดีครับพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะคลิปนี้จะมาอยู่กับ allain สายดาเมจกึ่งแทงนะเป็นสายที่ดึงประสิทธิภาพของตัวเจ้า allain หรือคิริโตะออกมาได้ดีที่สุดนะ เอาเป็นว่าไม่โม้และจะเป็นยังไงไปดูกันเลย Let's go now ไม่เขา
ไอ้พวกนั้นมัน
มันไปบ้านของบ้านเขาส่งไอ้นี่ไงเขาส่งมันอ่ะตอนนั้นพวกนั้นมันติด
ไม่ใช่บ้านบอกวัดมันไปแค่รอเออแค่ศูนย์อะไรแค่ลูกเสือมันแหละที่ไม่ผ่านกูก็รู้พวกกูออกเงินไปจบกูไม่ไปให้แต่เงิน
เออนั่นแหละแก เออถ้าไปบักม้วนไม่เหลือนี่มึง
จัดเสือไปแดกกับเขาไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
กูรู้มันเล็งกูตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยมันชื่อกิ๊กกูยังจำได้เลยบางคนอ่ะ
เออไอ ไอตัวดำๆเหมือนนะไอ้คนน่ากลัว กูช่วยมันมอส
ตาย มาดิ
สวนดิสวนดิ มึงถอยมาดิ
พี่เกิดมา
กูต่อย
เรียบร้อย ไม่ได้ มาหลอดยังไม่ใช้
กูเองทำไมวะ
ให้กูได้แอสซิสต์กูฆ่าดิแม่งเสียเวลาไม่ได้แอสซิสต์นะเนี่ยโอ้โห นานเกิน
เอ้ยความเป็นคิริโตกูป๊อปปี้น้องป๊อปปี้ เดินอ้อมอีกแล้วเป็นเคียดเอ้ยเอาวะ มึงมึงช่วยเดินมาทางแม่น้ำได้ไหมไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับซอยนั้นวะ
ต้องเล่นอะไรเนี่ย
เอว มันเป็นตัวที่มึงอมอมง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าถ้ากูเล่นตัวอื่นมันจะฟึบสวึบสวับไงเพราะว่ากูมันมือมันเร็วไง
เออมันเทพได้ทุกตัว เออหน้ากูแหก คุยอะไรล่ะ เอาดิ
โอ้โหโดนทุกดอก
เอาดิคุยคุยอะไรล่ะ เรียบร้อยไอ้สัตว์โดนน้ำเมื่อกี้เนี่ยไม่เหลือ
โอ้โหไอ้เหี้ยปัจจกิจลาดกู
มันเหลืออยู่แล้วมอสมึงต้องอมกูทันดิ
ไม่ใจนี่หว่า โอ้ต้นฟิกเกอร์หนีมึงก็สุดเกิน
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
ปีไปดิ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 
กูอมมึงโดนนะไอ้เหี้ยมึงฟิกเกอร์ออกจากอมกูเฉยเลยไอ้เด็กเวร
ไหนบอกมึงไม่ดิ้นไงวะไหนบอกอมง่ายสุดแล้ววะ
โอ้ กูอมโดนนะไอ้เหี้ยฟิกเกอร์แป๊กไปเลย
มือมันเร็วว่ะ
ตายซะ
skill play นี่วะ
มือมันไปเองมอส
ไหนบอกอมง่ายสุดไงวะ
ไม่รู้อ่ะกูกูกูก็เห็นมึงอมอยู่นะแต่ว่าแม่งมือแม่งมันไปแล้วว่ะโทษที
จะสุดแล้วอมเมื่อกี้เนี่ยก็ฟิกเกอร์ตอนมันจะสุดพอดี ก็ตายไปแล้วหรือ ต้น
skill เอาตัวรอดมันเยอะว่ะไอเด็กคนนี้ว่ะ
กูช่วยเพื่อน
เกียวกลัวตายเหี้ย เนี่ยเนี่ยมาหลอดกระโปรงเนี่ยเหี้ยตัวไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันสี่นาทีแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย เฮ้ย
เพื่อนต้น
เอาดิ
เอาเลยนี่เอาเลยมีกูอยู่เพื่อนเอาเลยอ๋อ เนี่ยทีมกูมันก็โป่งงี้แหละไม่มีหรอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงล่ะเปิดโปรโอ้โหใครลาดกูไว้เหี้ย ฆ่าเองไม่เป็นเหรอวะเมื่อกี้ อืม
กลับบ้านดีกว่า
เอาป๊อปปี้เงาแล้วมึงเอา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 ไปทางไหนดี
เฮ้ยเฮ้ยมอสมึงช่วยมาดิไอสัตว์
ลงไปลงไป
กูจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ต้น
มันอ้อมกูสี่ตัวแล้วเนี่ย
เอาเหี้ยว่ากูจะพี่อะไร
โอ้กว่าเลย
กูไม่มีตีนะ
โอ
ถึงแค่นี้นะ
้มอสว่ะเออมีชุดแรกมันอยู่
เอื้อ เดี๋ยวเข้าไปเลยนี่เดี๋ยวกูจัดการเองเอื้อ
เฮ้ยมอส โอ้โหกูจะตายแล้วนี่ไอ้เหี้ย
เอื้อ อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันอยู่แล้วสวยเพื่อนสวยพวกมึงก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ เข้าใจอยู่
กูขอแบบมีป้อมซุ้มกะลาหัว
มึงก็มีนะ
ไม่มียังไม่รอด
โอ้ดูดิแม่งมาสี่ตัวมันก็ตายดิกูไม่ใช่แบบฟินิกนะ จะได้ตายเกิดใหม่
เกียรเอาดิน้อง โอ้ยมึงรอเหี้ยอะไรนี่เกียร แท็ก
คนแม่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยไอสัตว์กูนึกว่าจะเข้าไอ้เหี้ย เฮ้ยตายปะนะ ถอยมามอส
กูไม่ตายหรอกตายแต่ไม่เชื่อ
ใจเย็น
แต่คู่อะ
มันน่าจะรอหนึ่ง
วะวะ
น้องมึงจะทำยังไงกับกูวะ
กูไม่อมออกกูอมเข้า
มาแล้ว
เอามันดิเอานี่เหี้ย
มึงถอยมาก่อนดิไอ้เหี้ย ไม่สนใจ
จรรยาบรรณ support อยู่กูอะกูช่วยมันเอง
อืม มึงฟาร์มอย่างเดียว
ลิงโดนแครี่ไอ้สัส
นี่ไปหามึงแล้วไปหามึงแล้วมึงจะถอยมึงก็ถอย
โอ้ย
มอสมันเอา dark อยู่มอสมอสมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ลิงโดนแครี่ต้นตีน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิกูก็เอา เอาเอาจริงด้วยวะ
กูเปิดโปร
ฮัลโหล my friend
มอสตันมันสวย
ฟาดหัวใจมัน
โอ้
เอาต่อเอาต่อต่อเนี่ย
ยมันแรงว่ะไอหมอนี่มันจะติด flicker ใส่กูมันจะติด flicker ใส่กู
เอ อเสริมเสริมเกาะ
พี่มานี่พี่มานี่
ไปก็อยู่
พี่ไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ย
อยู่แล้ว มันตามกูอยู่
กูไม่มีติ โอ้ carry เราก็ไม่มาว่ะ มอสไอ้เหี้ย
ล้างด้วยไอ้เหี้ย นี่นี่โดนโดน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาอยู่ เพื่อนกูมาไอ้เหี้ย
เนี่ยกู Starburst ตีแบบฟันว่ะ
แม่งเอ้ยกูมาแต่แรกก็จบ
ไม่ตาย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 
เอ้ยมอส เอ้ยมอสเมื่อกี้มึงอมแล้วกู Starburst ตีมอะไรนะ
เออ
แบบ
มึงอมมันขึ้นก่อนหรือเปล่า
มึงอมกูแล้วกู Starburst ตีมอยู่มึงอมแบบเดินไหมเดินไปหาแม่ง
ใช่เหรอ
ไม่มี
เอ เมื่อกี้ กลายเป็นแบบโคตรเท่เลย
เออถ้ามึงอยู่ในป่ามึงกดได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอากูสตาร์ทไปติม
อยู่ในป่าอยู่ได้
ไม่ออก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เหี้ย
ไม่มาลองดูก่อนเนี่ย
ลองดิลองดิ
นี่ไงนี่ไงไงวะ
เออได้อยู่เว้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงวะ นี่วะ
อยู่แล้วไปแล้ว
ออฟฟี่
แล้วก่อนแล้วก่อน
อะไร
อย่าอย่าอย่ามาวัดแถวนี้นะ ขอร้อง
โอ้โห แล้วมันก็ได้ดาร์กนะทีเนี้ย
เอาดิก็เอามันดิวะก็เอามันดิวะจะไปยากเลยวะ
ตามมา เอาไปเลยเพื่อนกู
ก็เอามันดิวะ เนี่ย จะไปยากเย็นอะไรวะ
ช่วยหน่อย
ทำอะไร อะไร
อืมมอยมีมีกิ้งปะ
อะไร
มอยมีกิ้งปะ ไปเลย โอ้โห
โคตรแม่นเลยไอ้เหี้ย
จริง
ไอ้คลิปพอดีเลย
ผ่าน
ได้เฮ้ย
ก่อนเลย โอ้ยปูจัด
เนี่ย
แตงโม
เฮ้ยเสียวิกเกอร์นะ
โอ๊ย
ตายไปซะ ล้างให้ล้างให้
อยู่อะไรนะ
ลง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 
โดยคนเฮ้ยตั้งตัวแพง
โอ้ ย
เอ้ยเอ้ยมอยมากูมาอยู่
เอสยี่สิบสาม
เอาดิเนี่ยเอาดิ
อาจจะตักเท่าไหร่ดีนะจำไม่ได้ สองสามหมื่นอ่ะ
เกือบ
สามหมื่น
ตายที่
แต่มัน
เออมอสเออลิงไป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 
ไม่ถึงมันหรอก ใครแก๊สนี่เนี่ย
เอ้ยมันมาคิวเลยมา
ผมบอกแล้ว
ฮะ
ร้อยกว่าคน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ามันตายเร็วเกิน
เขาเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนแบต
โว้ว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 ไอ้เหี้ยดิ
เขาเปลี่ยนแบบก็ไม่เป็นไร
มาดิมาดิมอส
ไอ้ตัวห้าที่เขาเปลี่ยน แต่จะเปลี่ยนศูนย์ไอ้ลาดความบางจากอ่ะ
เปิดโปรแม่งเลย
โอ้มันปกติทุกอย่าง
เดี๋ยวแล้วนี่ว่ากูล้างให้
แล้วกูเอามึงตายไงสัส
โอ้โหมึงออกห่างไปเรื่อยเลย
เฮ้ย carry กูมาแล้ววะ carry กูมาแล้ววะโอ้โหยิงยิงกับมดกัดไอ้เหี้ย
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหมนี่
อย่าพึ่งนะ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 
เก็บคลิปอยู่เพื่อนโอ้ย
มอสมอสกูเจอมาลอด
โอ้ยมอสกูตาย
เฮ้ย
เอ้ย carry กู
โอ้ยเดินสวนทางกูไปเลย
ไอ้เนี่ยเรียกกูอะ เนี่ยเรียกกูอะ
โทษทีโทษทีมาไป
เออ ลาก่อน
สิบวิสิบวิใจเย็นๆ
ลาก่อนไป
เฮ้ยมัวเอ้ยมันดักนะเว้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดักพุ่มหน้าเราเนี่ยพุ่มซ้ายกูมั้งเนี่ย พุ่มล่างซ้ายระวังด้วย นี่ไง กอโจ๊กให้ โจ๊กตายแล้ว
นี่
โอเคโจ๊กตายโอเคแล้วแหละ
ตอนนี้ต่อ
เฮ้ย
ที่อะไรขึ้นเนี่ย
มันจับไม่ปล่อยว่ะไอ้ไอ้มิโตะตัวนี้
ก็กูเปิดโปร
อะไร
channel อ่ะเพื่อน
เนี่ยตีป้อมใหญ่กัน
มอสมาอมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้อมเดี๋ยวป้อม
บ๊อบปี้มันโดดนะมันโดดนะไอ้นั่นอะ
กูเล่นอยู่ไหนกูว่าแล้วกูยังพูดไม่จบเลย
มอสมอสกูเปิดโปร
ล้างหมดล้างหมด เอาดิ
เรียบร้อย ต้นต้นระวังคิวเลนต้น
เฮ้ยมันเกิดแล้วนะถอยเถอะ
ระวังคิวเลนต้นต้น
ถอยเถอะ มาเอามาเอาคองเดี๋ยวกูจะตีคองกับ
ต้นยิง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูจะมาตีคอง
ต้นต้นต้น
เฮ้ยเน่
มาเล่นเล่นเล่น
กูเปิดโปรใส่โจ๊ก
เน่ลีลาว่ะ
น่าจะใช่บ้างไม่รู้เหมือนกัน
โจ๊กตายโจ๊กตาย
โอ้กิจ
เอ้าทำไมรถไวจังอ่ะ
ไอสัตว์สตาร์
กว่าจะมา
มาถึงฟรีดอก
เบิร์ดสตีม
อืม
ว่าไงวะป๊อปปี้
ผมก็ไม่ใช่ว่าบ่นเร็วเนี่ย
มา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 จบกันเถอะ
มันโปรแม็กหรอก
เอาดิ
เปิดโปร
เอาดิตัวเดียวเอาดิ
นี่
กูจะฆ่ามึงคาบอเลยไอสัตว์
จบเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่ได้ เอ้ย เอ้ยกูไม่ตายเหี้ย
ทำไมมันหายากขนาดนั้นเลย
ปล่อยมันตายวะโอ้ตายจริงว่ะตายไหมนั่น
ไม่ตายมันท่าเต้นกู
หายบ้านผมไม่หลับสองหมื่นกว่าบาท
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ
กะ
allain สาย damage กึ่งแทงค์เป็นไงฮะ อาจจะดูวุ่นวายวุ่นวายนะเล่นกับพวกปัญญาอ่อนนะเออก็เพื่อนผมก็จะประมาณนี้นะถึงจะโตแล้วแต่ก็เออยังปัญญาอ่อนอยู่ก็ก็ดีนะก็ดี
เอา สองก็ได้เออ มันก็กว่าแล้วนะ
ถ้าถ้าใครมีเพื่อนแบบนี้ก็รักษาไว้นะจะเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตเรามาก
ห้าหกพี่เดี๋ยวเก็บน่าจะ
โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อเลยครับแล้วเจอกันเปิดโปร